ก็สำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ชอบกลิ่นในตระกูลของ citrus นะคะ หรือว่าตระกูลส้มต่างๆเนี่ย ก็สูดดมบ่อยๆนะคะ ก็
สวัสดีค่ะเขาจะมี
วันนี้จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับมือใหม่หัดใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ และสรรพคุณดีดีดีเกินราคาด้วยนะคะสำหรับกลิ่น Wild Orange นะคะ กลิ่น Wild Orange จะเป็นกลิ่นในตระกูลของ citrus นะคะ ที่มีความสดชื่นนะคะ หอมหวาน หอมสดชื่น แล้วก็ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยก็จะมีมากมายนะคะ เช่นเดียวกันกับเปลือกส้มนะคะ ที่แบบคนจีนน่ะชอบให้อมกันนะ ก็จะทำให้เกิดความชุ่มคอเนาะ และสำหรับคนไทยนะก็จะมียาอมนะคะที่ทำจากเปลือกส้มเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้ลดอาการอักเสบนะคะ ลดอาการระคายเคืองต่างๆแต่สำหรับน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่มากกว่านั้นนะคะสำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็ถูกขึ้นทะเบียนเป็นแบบการใช้แบบการทานะ ก็เพื่อนๆสามารถจะใช้ทั้งการสูดดมแล้วก็การทาด้วยนะคะ ก็สำหรับการทาเนี่ยเขามีตัว N นะ ก็เพื่อนๆสามารถใช้ทาโดยตรงกับผิวได้เลย แต่ว่าปอก็แนะนำนะว่าควรจะเจือจางกับน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมัน carrier oil อื่นๆ ก่อนที่จะทาลงบนผิว และควรจะหลีกเลี่ยงกับแสงแดดนะคะ ก็ทางที่ดีที่สุดก็คือการใช้ Wild Orange กับผิวเนี่ยควรจะใช้ในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ก็หลีกเลี่ยงแสงแดดไปเลยนะคะ และที่เมืองนอกนะเขาก็มีวิธีการใช้ทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งการสูดดม aromatic นะ แล้วก็การทานะคะ topical แล้วก็การรับประทานก็คือ internal นะคะ ก็เหมือนกับที่เรารับประทานส้มโดยทั่วๆไปแบบนั้นนะคะ ก็เพื่อที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ และ Active ที่มีอยู่ใน Wild Orange เนี่ยจะมีหลักๆเลยก็มีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือ Limonene นะคะ Limonene เนี่ยจะมี แปดสิบถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากๆนะคะ ใน Limonene เนี่ยเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำความสะอาดอากาศนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปเอา Wild Orange นะคะ ไปหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นก็ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการทำความสะอาดแบบภายในนะคะ อย่างที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็มักจะหยด Wild Orange นะคะ ผสมกับชาหรือว่าน้ำเปล่านะคะ ดื่มเพื่อชำระล้างทำความสะอาดภายในนะคะ อันนี้แล้วก็ ในเรื่องของการรับประทานนะคะ ที่เมืองนอกเนี่ยเขาใช้กันอย่างแพร่หลายเลย เพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Limonene ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ Active อีกตัวหนึ่งก็คือ Myrcene ค่ะ Myrcene เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะช่วย support ในเรื่องของ skin นะคะ ก็ผิวพรรณต่างๆนะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะ โดยมากแล้วเขาก็จะ หยดรับประทานกันนะคะในเมืองนอกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักๆเลยนะคะสำหรับ Wild Orange นะคะ และวันนี้นะปอจะมาแชร์ให้ละกันเนาะว่าวิธีการใช้ที่ทั้งของเมืองนอกก็จะมีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะ ก็คือการสูดดมนะเพื่อนๆก็สามารถหยดโดยตรงลงบนฝ่ามือแล้วก็สูดดมแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ชอบกลิ่นในตระกูลของซิตรัสนะคะ หรือว่าตระกูลส้มต่างๆเนี่ยก็สูดดมบ่อยๆนะคะ ก็เขาจะไปช่วยปรับสมดุลนะคะในเรื่องของระบบประสาทนะคะ nervous system ให้กับเราได้นะคะ ก็อาจจะไปปรับเคมีในสมองของเรานะคะ ให้มีความสุขมากขึ้น มีความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีที่สองในการทานะคะ ก็เวลาที่รู้สึกแบบเออไอเจ็บคออะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ Wild Orange นะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ทาบริเวณที่คอตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ แสงแดดนะคะ ก็ทางที่ดีที่สุดก็คือใช้ในตอนกลางคืนนะคะ การทาตรงนี้นะจะเป็นต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบต่างๆได้นะคะ แล้วก็วิธีที่สามนะก็การหยดใส่น้ำดื่มนะคะ ก็อาจจะหยดใส่น้ำดื่มหรือว่าคนที่รู้สึกระคายเคืองคอนะคะ ก็อาจจะใช้สูตรนี้ได้เลยนะ จะใช้ Wild Orange นะคะ สักสองหยดนะคะ ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ อาจจะใช้ดอกเกลือเล็กน้อยนะคะ ผสมลงไปนะคะ ก็ กดน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เจือจางนิดนึงนะคะ แล้วก็จิบ หรือเพื่อนๆอาจจะมีชาร้อนนะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็สามารถจิบได้นะคะ เพื่อลดการอักเสบได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ลองเอา Wild Orange นะคะ ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ แถมประหยัดด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ